จปรจัดพิธีถวายพระพรชัยมงคลกรมสมเด็จพระเทพ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ โรงเรียนนายร้อยพระจุลเจ้าเก้าจัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล ทูลกระหม่อมอาจารย์พลเอกหญิงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชชมสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายนที่จะถึงนี้และเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม Goodbye Summer ก่อนปิดภาคเรียน วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจัดกิจกรรมถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพลเอกหญิงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชชมสยามบรมราชกุมารีณหอประชุมโรงเรียนนายร้อยพระจุลเจ้าเก้าจังหวัดนครนายกโดยมีพลโทไกรภพชัยพันธ์ผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยพระจุลเจ้าเก้าเป็นประธานในพิธี ทั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพลเอกหญิงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชชมสยามบรมราชกุมารีในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ รวมทั้งยังเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม Goodbye Summer ของนักเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าที่จัดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมของทุกปีก่อนปิดภาคเรียนสำหรับการจัดงานในครั้งนี้เพื่อให้ส่วนราชการโรงเรียนนายร้อยพระจุลเจ้าเก้าและส่วนราชการภายในจังหวัดนครนายกโรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียงเช่นโรงเรียนเตรียมทหารและโรงเรียนปิยชาติพัฒนาได้มีโอกาสร่วมถวายพระพร โดยมีกิจกรรมอาเศียรวาทถวายพระพรชัยมงคลถวายแจกันดอกไม้รวมทั้งมีอาจารย์ในส่วนการศึกษาอ่านทำนองเสนาะถวายพระพรจากนั้นได้ร่วมร้องเพลงหมู่จำนวนสี่เพลงและเปล่งเสียงทรงพระเจริญร่วมกันพร้อมทั้งร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีก่อนจบพิธี ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากิจกรรมในวันนี้ถูกปรับเปลี่ยนชื่อจากเดิมวานนี้ที่กองทัพบกได้เชิญสื่อมวลชนทำข่าวกิจกรรมถวายกำลังใจทูลกระหม่อมอาจารย์โดยกำลังพลของโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ามาเป็นการจัดงานในระดับจังหวัดนครนายกในชื่อพิธีถวายพระพรชัยมงคลทูลกระหม่อมอาจารย์พลเอกหญิงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชชมสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน